สวัสดีครับ ต้น ต้นยางใหญ่ครับ ต้นสวน ปีหน้าก็สิได้กินเห็ดแล้วเนี่ยเห็ด โคนมันโคนอย่าง บรรยากาศครับ มื้อนี้อากาศเย็นเย็นสบายเลย เมื่อวานฝนบ่ตก ย่างเข้าสวนสบายสบายเลย ครับ แต่ว่าแฉะคือเก่าเลย ครับ อันนี้มีแต่น้ำ ย่างยาก มีทางไปเลยบ่เนี่ย น้ำไป โอ้ แฉะครับโอ้มื้อนี้เขากรีดยางครับ ฮอยกรีด อากาศเย็นอยู่ครับแต่ว่าบ่บ่มีลมบ่มีลมมื้อนี้บ่มีลม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เอามาเบิ่งสวนครับ เมื่อเช้านี้ก็สิ เย็นๆแน่ อากาศเย็นๆเข้าหนาวแล้วบ่ เข้าหนาวหน่อยปลาก็บืนน่ะ ปลาบืนลงคลองหมด อ่า เอาบรรยากาศอยู่สวนมาให้เบิ่งครับรถแล่นอยู่ อ่าโอเคครับผมโอเคครับ เอา อากาศที่สวนมาให้เบิ่ง อากาศเย็นสบาย ครับ น้ำไหล ผ่านป่ายาง โอเคครับผมโอเคครับ จะได้ฝากกดติดตามน้ำด้วยครับผม